อ่าฮ่าบังเอิญจัดๆเลยนะครับผมมาลงแชมเปี้ยนลีกนะครับผมแล้วมาเจอกับไกอานะครับผมที่มี buff ด้วยนะเราเซตเต็มนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เราได้เล่นเป็นคนแรกนะครับผมมาเดี๋ยวมาลองดูกันว่าไกอามี buff กับเอโลนี่เนี่ยใครจะอยู่ใครจะไปนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าไกอาที่เขาเล่นนะครับผมเซตค่อนข้างเต็มนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้พกหลุมดำมานะ
4 เลือกฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
แต่ว่าก็ประมาทไม่ได้ถ้าเกิดว่าทำ one turn ได้ผมจะพยายามทำแล้วกันนะ โอเค วิ่งไปก่อนนะครับ วงเวทติดครับยังไม่สร้าง land นะในจังหวะนี้นะผมแล้วก็ ด่าน arena เนี่ยมันจะมีเกาะขั้นซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะจบ one turn เนี่ยเราต้องใช้ trick การเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือทอยกับหลัง2หรือว่า12ไปก่อนก็ได้นะครับเบิ้ล2ไปก่อนแล้วก็
2สร้างแลนด์มาร์ค
ปล่อยแปน monster อีกรอบหนึ่งครับ ภาพโอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
ทุกอย่างออกอย่างที่ใจคิดนะ แล้วก็ ไม่สร้างนะครับไม่สร้างแล้วก็กลับมาที่ตรงนี้นะครับโอเคแล้วก็ต้องทอยเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ตาฉันแล้ว
ไปครับ
12 เลือกพื้นที่เป้าหมาย
แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับโอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
มันจะได้เมืองคู่ตรงนี้มานะครับแล้วก็มันจะขาดเมืองเดียวให้เราสร้างพร้อมกัน2เมืองก็คือดาวตกจะโยนใส่เมืองนี้ถ้ามันออกนะแล้วเราก็สร้างเมืองนี้มันจะไม่ได้พร้อมกัน2นะถ้ามันออกก็คือจบนะครับ โอเคครับเรียบร้อย
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> นะ ก็ ยังไม่ได้เห็นอะไรเลยนะครับแต่ว่าอ่ะก็ถือว่าเอาคอนเทนต์แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าไกอาไปเจอกับเอโลนี่แล้วเอโลนี่ได้ทอยก่อนเนี่ยก็ยังคงสามารถที่จะ ทำ one turn ได้อยู่นะครับมันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้กลัวไกอาเท่าไหร่นะเพราะว่าเอโลนี่เนี่ยมันเป็นตัวสายวิกนะครับซึ่งไกอาเนี่ยเป็นตัวละครที่รับมือกับสายลมได้ดีแต่ว่ากับสายวิกเนี่ยไกอาก็ไม่ค่อยที่จะชอบเท่าไหร่นักนะต่อให้ใส่กันวิกมาเนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี่ยเขามีโดนการ์เด้นใช่ไหมเอโลนี่มันก็สามารถใช้ trick ได้นะก็คือไม่สร้างแล้วแล้วก็จบแบบนั้นไปเลยนะครับ นะครับแต่อันนี้ก็คืออาจจะไม่ได้เห็นภาพนะครับยังไงผมขออภัยนะเพราะว่ามันผมได้ทอยก่อนแล้วฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ได้ทอยนะครับมันเลยอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรมากแต่ว่าอยากจะให้ทำให้ดูว่าอย่างน้อยก็ยังมีเอโรนี่ ที่ ยังสามารถที่จะแบบขัดขืนไกอาได้บ้างถ้าเกิดว่าเจอแล้วได้ทอยก่อนอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะจบ one turn ได้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าเล่นตามที่ผมเล่นเมื่อกี้นะครับอ่ะโอเคขออภัยจริงๆที่ฝ่ายตรงข้ามยังไม่ได้ทอยแล้วผมเอามาทำเป็นคลิปอย่างนี้นะแค่จะให้เห็นเฉยๆว่าเอโรนี่มันยังทำแบบเดิมได้อยู่นะครับโอเคนะก็ยังไงขอบคุณแล้วกันนะครับที่เข้ามารับชมคลิปสั้นๆคลิปนี้นะยังไงถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันไม่มีคุณภาพมากพอผมก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆลาทุกคนนะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ